รางวัล
ความรู้สึกนะครับ
พี่จอยก่อนก็สำหรับจอยนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการแล้วก็ทางสวทนะคะและผู้ใหญ่ทุกท่านเลยที่
จอยก่อนก็ได้ค่ะ
เอ่อให้รางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้นะคะเพราะว่าตัวจอยเองไม่ได้เล่นละครมานานมากแล้วแปดเก้าปีนะคะกลับมาครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่องแปดผู้กำกับพี่บุ๋มประกาศสิทธิ์นะคะแล้วก็ทุกๆคนผู้เขียนบทพี่อ้นฐานวดีนะคะที่ช่วยให้จอยได้รับบทใบสีแล้วก็ส่งผลให้ได้รับรางวัลนี้นะคะแล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงพี่ๆทุกท่านนะคะที่ที่ช่วย support แล้วก็แบบทำให้เรา ได้มาอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับทางรางวัลพิฆเนศวรนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกท่าน แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทาง พี่บอยคุณเกียรติประวันนะครับพี่ป้อนพี่พลพิเมนพี่สังแก้วศรีหล่อแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะครับในเรื่องวันทองแล้วก็ขอบคุณช่องวันด้วยนะครับที่ให้โอกาสมาแล้วก็ภูมิใจที่ได้รางวัลนี้เพราะจริงๆแล้วพี่เนเราก็นับถืออยู่แล้วเนาะในฐานะนักแสดงนะครับก็เป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการแสดงด้วยก็รู้สึกภูมิใจ
ค่ะ
ครับผม
อย่างผลงานบ้างค่ะในส่วนของพี่จอยค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรที่แบบให้แฟนได้ติดตามคะพี่จอย
ค่ะก็จากที่จบละครเรื่องบ่วงใบบุญนะคะเราก็จะให้เวลาทุกคนเรียกเราว่าใบสีต่อไปอีกนิดนึงก่อนนะคะแล้วก็ในส่วนละครเรื่องใหม่ก็มีคุยแล้วนะคะแต่เดี๋ยวให้เปิดกล้องแน่ๆก่อนแล้วก็จะฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือกลับพร้อมพร้อมกลับมาเล่นละครอย่างเต็มตัวต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะพี่จอยใน part พี่จอยเอง
ค่ะก็ถ้าถ้าเป็นบทที่เรารู้สึกว่าเออเรา เรามี passion ที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความพร้อมทั้งตัวเราแล้วก็ทางผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยินดีค่ะ
ก็คือไม่ติดเรื่องบทใช่ไหมคะในส่วนของพี่จอยเองก็คือคัดสรรจากบทที่เราอยากเล่น
ใช่
ของพี่จอยคิดบ้างค่ะผลงาน
ครับ ก็ถ่ายอยู่สองเรื่องปิดไปแล้วหนึ่งเรื่องนะครับผมเรื่อง Signal นะครับซึ่งเป็น รีเมคของเกาหลีนะครับมาเป็นในเวอร์ชันของเราแล้วก็กำลังถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องสัตว์เสือครับก็กำลังถ่ายอยู่ส่วนการอื่นก็ยังเหมือนเดิมครับเป็นต่อก็ยังอยู่กับเรา
เป็นต่อเองต่อเนื่อง
ครับยังอยู่นะสิบเก้าเข้าสิบเก้าปีแล้วนะครับเป็นต่อแล้วก็รายการรสชาติไทย
นะคะ
ครับผม
เป็นไงมันอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆไหมคะสำหรับใน part ติดต่อเองค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็อุ้มลูกกันมากองแล้วครับ <laughs> จากจากเมื่อก่อนเป็นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อุ้มลูกมากองกันนะก็
อ่าฮะอ่าฮะ
นะก็ มันก็เหมือนครอบครัวนะเราอยู่กันมานานนะครับผมก็นอกจากที่จะ ได้ร่วมงาน ผลงานดีๆด้วยนอกจากที่จะได้เป็นเพื่อนนักแสดงที่ดีแล้วมันยังได้เหมือนเหมือนเพิ่มครอบครัวมา อีกหนึ่งครอบครัวของเราในในในวงการบันเทิง
อย่างสวนเป็นยังไงบ้างคะพี่จันค่ะตอนนี้กำลังแบบ
ส่วน
ลูกดกเลยไหมคะลูก
ดีครับแต่ว่าปีนี้ฝนตกเยอะครับผมก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ได้โดนผลกระทบเยอะไหมคะอย่างฝนตกทุเรียนมันร่วง
ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของการล่าช้ามากกว่าในเรื่องของการที่เราจะ harvest หรือว่าการการตัดได้อะไรเงี้ยก็ต้องรอให้แบบ ให้ผลผลิตของเราแบบแห้งไม่ไม่ไม่ซึมไม่แทรกซึมไม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็งานละเอียดครับ ดูแลเหมือนลูกครับ ครับ
อ่ะอย่างลูกอะคะลูกคนที่สองคะเป็นไงบ้าง
ยังไม่มาสักทีครับ ก็ลุ้นทุกเดือนนะลุ้นทุกเดือนลุ้นทุกเดือนครับ พยายามอยู่ครับ
ก็คือตั้งใจจะ
ตั้งใจก็อยากจะมีแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้องโฟก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็อยากมีเพื่อนให้เขาเนาะถ้าเป็นไปได้ใช่
อย่าง อย่างน้องเองไปเรียนหรือยังคะ
เออเรียนแล้วเรียนมาสองปีแล้วครับก็เดี๋ยวปีหน้าก็ขึ้นเอ่ออนุบาลหนึ่งแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้าง อย่างโควิด
ดีชอบแต่ว่าคือเราก็เราก็มั่นใจในมาตรการการดูแลของของโรงเรียนนะเราก็ต้องเราต้องไว้ใจตรงนี้ด้วยเพราะว่า
ยัง
ไม่งั้นเราก็จะใช้ชีวิตกันต่อไปไม่ได้อะเราก็ต้องรู้จักที่จะอยู่กับเขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จอยคะอัปเดตสุขภาพหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอัปเดตสุขภาพหน่อย
ค่ะ ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเวลาที่ตอนนี้อาจจะมีละครเรื่องใหม่ที่ต้องลงเนี่ยค่ะ เราก็พยายามเตรียมความพร้อมตัวเองค่ะเพราะว่าตอนที่ถ่ายละครเรื่องบ่วงใบบุญบางคนก็อาจจะทราบว่าแบบเฮ้ยมันมีเรื่องของกระดูกคอเคลื่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคนะคะ
คุณหมอมีแบบบอกไหมว่าต้องระวังแบบกฎไหนห้ามเล่นหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้างค่ะอาจจะมีบ้างค่ะ แล้วก็ยังไงเวลาทำงานเนี่ยทางผู้กำกับนักแสดงเนี่ยเขาคอยช่วยแบบดูแลเราอยู่แล้ว แล้วก็ในวิธีการทำงานมันก็มีมีทางเลือกในการทำงานนะคะก็คิดว่าน่าจะทำได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบทพอเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้แบบว่าเล่นอะไรที่มัน
ลดผล
โลดโผนเกินไป ก็คงไม่ต้องแบบไปตบตีอะไรกับใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะส่วนใหญ่บทดราม่าก็จะแบบว่าเน้นแบบ
น้ำตา
อารมณ์แววตาอะไรอย่างนี้ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเห็นมีแฟนเป็นห่วงกลัวแบบพี่จอยแบบจะมีการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานทั้งพี่จอยและพี่ชาคริตเลยค่ะ
ค่ะของจอยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามละครเรื่องบ่วงใบบุญแล้วก็ใบสีนะคะก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากให้เล่นละครต่อเนื่องนะคะ ก็รับปากว่ากำลังดูอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีข่าวดีที่จะเปิดกล้องใหม่เร็วๆนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ มี support เนาะ support ในในเรื่องงานแสดงของเรามาตลอดอย่างเงี้ยครับก็ ก็จะตั้งใจทำงานดีๆออกมาตลอดครับตราบใดที่ยังมีงานอยู่แล้วก็จะทำงานให้ออกมาดีที่สุด ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ support มาตลอดครับ
แต่เมื่อกี้เนี้ยที่นั่งอยู่อ่ะรู้สึกเหมือนกันนะว่าวันนี้มารับรางวัลนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบเหมือนแชร์รางวัลนี้ให้กับศิลปินที่ล่วงลับไปในครั้งในวันในช่วงที่ผ่านมานี้เมื่อกี้นี้มี
ใช่ จริงใช่
วี ที อาร์ ให้พวกเราดูแล้วเราก็รู้สึกสะท้อนใจถึง
จริง
ถึงในตอนที่พวกเขามีชีวิตอยู่แล้วพวกเขาสร้างความบันเทิงสร้างแบบมันก็สะเทือนใจเรานะ
ใช่ ใช่แล้วนักแสดงก็ ส่วนใหญ่เราก็ได้ร่วมงานกับท่าน เกือบทุกคนที่ที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็
ค่ะ
ก็ยังไงก็
เราก็ขอ
ขอมอบให้ด้วยใช่
มอบรางวัลนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
โอเค ค่ะ
ครับขอบคุณครับ